เทียบชัดๆ เบนซ์ สามแสนห้าหมื่น กับ หกแสนห้าหมื่น ต่างกันอย่างไรสำหรับคนไหนที่อยากจะขับรถเบนซ์ E-Class โกโก้ในราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท วันนี้ผมวินคาจะมาเปรียบเทียบให้ดู นั่นก็คือฝั่งขวามือของผมนะ จะเป็นเบนซินหน้าธนู E สองสามศูนย์ สองจุดห้า อวังกาศ ตัวนี้เป็นเบนซิน หก สูบ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดเนี่ย สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แต่ว่าได้เครื่องเบนซิน หก สูบนะ มาพร้อมกับ โฉมที่หลายๆท่านนั้นปรารถนาอยากจะได้อยากจะมีเพราะมันคือเบนซินหน้าธนู แล้วก็ได้เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของ W สองหนึ่งสอง E สองห้าศูนย์ CDI ตัวนี้จะเป็น AMG รถ rare item นำเข้าจากเยอรมันทั้งคันหรือว่านำเข้า สามสิบสอง ซึ่งโฉมนี้ ตอนนี้นะ ราคาอยู่ที่ประมาณสัก เกือบเกือบ เจ็ดแสน บาท พูดง่ายๆก็คือว่าประมาณสัก หกแสน ถึง เจ็ดแสน ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้แล้ว ส่วน เบนซินหน้าธนู เป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ วี หก นั้นก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของ ความแรง ความนิ่ง ความเงียบ แล้วก็ความหรูหราสง่างาม ตลอดจนภายในที่ตกแต่งด้วยลายอวกาศอ่ะทีนี้เราจะมาดูในส่วนของด้านหน้าอ่ะเชิญครับตากล้อง E-Class W สองหนึ่งสอง สำหรับ E-Class W สองหนึ่งสอง นี่จะผลิตในช่วงปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันสิบหก facelift ในปี สิบสาม คันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโฉมก่อน facelift จะเป็นโฉมไฟแยกหรือว่าโฉมสี่ตา ถ้าเป็น โฉม facelift จะเป็นโฉมไฟเหลี่ยมไฟรวมผลิตในช่วงปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบหก ส่วนเบนซินหน้าธนูผลิตในช่วงปี สองพันสาม ถึงปี สองพันเก้า facelift ปลายปี สองพันหก และคันนี้ก็เป็นปี สองพันเจ็ด ก็คือ facelift แล้ว อ่าทีนี้คันนี้นะ E สองห้าศูนย์ CDI AMG เนี่ยปี สองพันสิบ ก็เป็นตัว facelift อ่าที่เราจะมาดูในส่วนของขุมพลังของมัน ตัวนี้จะเป็นดีเซล สี่ สูบแถวเรียง เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ ความจุของมันนี่ประมาณ สองหนึ่งสี่สาม ซีซี หรือว่า สองจุดสอง ลิตร แรงม้าสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด หรือว่าเกียร์จุดหก จะให้อัตราสิ้นเปลืองประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ถือได้เลยว่าเป็นจุดขายของดีเซลรุ่นนี้ อ่ะส่วนต่อมาเรามาดูที่เบนซิน เบนซินคันนี้จะใช้เครื่องยนต์รหัส โอ เอ็ม หกสี่สอง ความจุนี่ประมาณสัก สองจุดห้า ลิตร แรงม้าสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าเท่ากันท่านผู้ชม แต่ว่าคันนี้ได้เครื่อง วี หก แล้วก็เบนซิน ส่วนแรงบิดเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ตัวนี้จะให้อัตราสิ้นเปลืองนะ ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด โลลิตร ถ้าวิ่งทางไกลอาจจะมีเห็นประมาณ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เป็นไปได้ แต่โดยเฉลี่ยก็ประมาณ แปดถึงสิบ กิโลเมตรต่อลิตร อ่า นี่ก็คือในส่วนของขุมพลังเราเห็นกันไปแล้ว และในส่วนของด้านหน้า ไฟหน้า ตัวนี้จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์ไบซีนอนเหมือนกัน เห็นไหมเขาเรียกว่าโคมโปรเจคเตอร์นะ แล้วก็มี สาม ขีดสำหรับโฉม facelift ตัวนี้เป็นเบนซ์ศูนย์ไทยด้วยนะ แล้วก็พอโฉม facelift แท้เนี่ยจะเป็นปั๊มปั๊มเล็กแล้ว ถ้าเป็นก่อน facelift จะเป็น เอส บี ซี ท่านผู้ชม นี่ก็คือ facelift แท้นะแบบนี้ แล้วก็ไฟหน้าต้องแบบนี้กันชนต้องแบบนี้เลย เนี่ยเขาเรียกว่าหน้าธนูเนี่ยมันจะมี ศรที่คล้ายศรธนูตรงกระจังเนี่ย แล้วก็มีดาวลอยครบเลยอ่าทีนี้เรามาดูส่วนของไฟหน้า เจ้าโฉมสี่ตา ก็จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์ไบซีนอนเช่นเดียวกัน แต่ว่าโคมไฟตัวนี้เนี่ยจะฉลาดกว่า มันมีไฟเลี้ยวตาม หรือว่า Active Light System แล้วก็เปิดปิดอัตโนมัติมีไฟ cornering เวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยมันก็จะส่องในมุมมืดได้ดีกว่า และเวลาขับในเดินทางไกลในมอเตอร์เวย์เนี่ยมันก็จะส่องสว่างได้ไกลกว่า และมันก็สามารถที่จะ เปิดไฟสูงอัตโนมัติได้ด้วย เวลาที่รถสวนมาเนี่ยมันก็จะช่วยหรี่ไฟให้ได้ ถือว่าเป็นไฟที่ยอดเยี่ยมนะ และถัดลงมาก็จะมีไฟ Daytime Running Light เนี่ยอยู่ตรงนี้เป็นรูปตัว L นี่ก็คือโฉม facelift นะ ส่วนกระจังหน้าเหมือนกัน ดาวลอยเหมือนกัน เซ็นเซอร์ด้านหน้า หก จุด เช่นเดียวกัน ด้านหลัง สี่ จุด เช่นเดียวกัน นั่นก็คือเซ็นเซอร์รอบคันอ่ะที่เรามาดูภายใน ภายในความแตกต่างกัน เพราะคันนี้เนี่ย เอ เอ็ม จี ก็คือเน้นความสปอร์ต เน้นความหล่อเริ่มแต่ trim trim จะเป็นอลูมิเนียม brush อย่างสวยงาม ส่วนเบาะไฟฟ้า memory สาม จุด เป็นแพ็กเกจตัวเต็มเหมือนกันท่านผู้ชม อ่า ถัดมาตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายขาว พวงมาลัย สาม ก้าน เอ เอ็ม จี ท้ายตัด และก็มีในส่วนของเกียร์ paddle shift บวกลบซ้ายขวา cruise control speed limit มี แล้วก็พวงมาลัย สามารถที่จะปรับไฟฟ้าได้ขึ้นลงเข้าออกได้ทั้งหมด ส่วนเกียร์ อ่าคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด เป็นโฉมใหม่กว่า แต่ว่าได้เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด เห็นไหม เพราะว่า มันเป็นตัวที่เครื่องยนต์ สี่ สูบนั่นเอง ส่วนใหญ่เครื่องยนต์ สี่ สูบจะได้เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด ในส่วนของเลขไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ทั้งสองคันไม่มีหลังคาซันรูฟนะง่ายๆ เป็นหลังคาแข็งหมดอ่าส่วนห้องโดยสาร ด้านหลัง ก็นั่งได้ สี่ คนสบายๆ ห้า คน ก็พอได้แต่จะอึดอัดไปนิดนึง การตกแต่งของ E สอง ห้า ศูนย์ ซี ไอ เอ็ม จี ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สอง เนี่ยจะเน้นความสปอร์ตท่านผู้ชม เน้นความสปอร์ต และก็ได้ในส่วนของ ข้างในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำ ข้างนอกเนี่ยเป็นสีเทา Palladium Silver Metallic Paint ถือว่าเป็นสี rare item ค่อนข้างที่จะหายากอ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของ ล้อแม็ก ดูด้านหน้าก็ได้ตากล้อง ตัวนี้จะเป็น ช่วงล่าง Sport Suspension เขาจะให้ล้อแม็กเป็น เอ เอ็ม จี จากเยอรมันเลยเป็นขอบ สิบแปด เห็นไหมแล้วก็รัดด้วยยางมิชลินสปอร์ตห้า ตัวนี้ถือว่าได้ยางพรีเมียมด้วยนะ แล้วก็พอเป็นช่วงล่างสปอร์ตเนี่ยก็จะได้ในส่วนของคาลิเปอร์เบรกจะมีคำว่า Mercedes-Benz แล้วก็จานดิสเบรกเนี่ยเป็นการเจาะรูเพื่อช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน เพราะรถที่ขับในย่านความเร็วสูงรถ เอ เอ็ม จี เนี่ยส่วนใหญ่ในต่างประเทศจะขับประมาณสัก สองร้อย ขึ้นไป ซึ่ง top speed ของคันนี้นะประมาณสัก สองร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชม แล้วก็อัตราเร่งเนี่ยศูนย์ถึงร้อยประมาณสัก เจ็ดจุดห้า วินาที ก็ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะอ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของเบนซ์ธนูก็จะได้ช่วงล่างอวังกาศเช่นเดียวกัน แต่ว่าล้อเนี่ยลายล้อเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เขาเรียกว่าล้ออวังกาศห้าก้านคู่ในยุคนั้นเนี่ยจะเป็นแบบนี้ ซึ่งก็คือล้อขอบ สิบเจ็ด นั่นเอง จะต่างกันนะ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นี่ได้ล้อขอบ สิบแปด ว่า ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ได้ล้อขอบ สิบเจ็ด เห็นไหมครับในส่วนของจะไม่มีการเจาะรูเห็นไหมแต่ว่าเป็นช่วงล่าง sport suspension เหมือนกันนะ คือช่วงล่างเนี่ยในมุมมองผมจากการขับขี่มานะ สองหนึ่งสอง เนี่ยรู้สึกว่าจะขับขี่ได้ดีกว่านั่นเองอ่ะทีนี้เรามาดูภายในอ่ะดูตรงนี้ก็ได้นิดนึงกระจกมองข้างไม่เหมือนกันเห็นไหมมีไฟ แอล อี ดี เหมือนกันแต่รูปทรงของการดีไซน์จะไม่เหมือนกันเนี่ยอันนี้จะมีไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ ตัวนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ขนาดเล็กแล้วความเรียวเนี่ยของ สองหนึ่งหนึ่ง จะเรียวกว่า แต่ว่า สองหนึ่งสอง จะยูใหญ่กว่า และด้านล่างตัวนี้ จะมีคำว่าถ้า สองหนึ่งหนึ่ง คำนี้คำว่าอวกาศ ส่วน สองหนึ่งสอง เนี่ยจะเป็น Blue Efficiency อ่าสำหรับรุ่นย่อยของ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ก็มีตั้งแต่ Classic Elegant อวกาศ Classic คือเริ่มต้น Elegant คือตัวกลาง อวกาศคือตัวท็อป ส่วนตัว เอ เอ็ม จี ตัวนี้เนี่ยเป็นรถนำเข้าจาก สามสิบสอง ถ้าเป็นเบนซ์ศูนย์ไทยนะก็จะมี อี สอง E สองร้อย ซี จี ไอ อี สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ อี สามร้อย ซี จี ไอ แล้วก็ อี ห้าร้อย บ้านเราส่วนใหญ่ก็จะขาย อี สองห้า สุดแล้วมาที่ภายในต่อครับภายในก็จะมีการตกแต่งที่แตกต่างกัน ถ้าเป็น เอ เอ็ม จี จะเน้นความสปอร์ตจะได้trim ที่เป็นอลูมิเนียม brush แต่ว่าพอเป็นอวังกาศจะไล่จะได้ในส่วนของลายไม้ Black Bird Eye Maple เห็นไหมครับท่านผู้ชม มีแพ็กเกจที่เป็น Memory สาม ตัวเช่นเดียวกันนั่นก็คือเบาะด้านหน้าเหมือนกัน แต่พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยสี่ก้านท่านผู้ชมเห็นไหม จะไม่เหมือน เอ เอ็ม จี แล้วถ้าเป็น เอ เอ็ม จี เนี่ยจับสามก้าน ตัวนี้พวงมาลัยสี่ก้าน เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control limit control แต่ไม่มีเกียร์ paddle shift เห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่าตัว สองหนึ่งสอง มันล้ำสมัยกว่า ส่วนหัวเกียร์จะอยู่ตรงคอนโซลกลางเหมือนกัน แต่เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด หรือว่าเกียร์ เจ็ด G-Tronic ส่วนเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น ซี ดี เหมือนกัน แอร์อัตโนมัติ แยกโซน อิสระซ้ายขวาเหมือนกัน แต่ สองหนึ่งสอง จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะ หลังคาแข็งเหมือนกันอ่ะทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็นั่งได้ สี่ คนสบายๆเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าจะนั่ง ห้า คนเนี่ยมันจะอึดอัดไปนิดนึง คือภายในโดยรวมของ สองหนึ่งหนึ่ง จะเน้นความหรูหราสง่างาม แล้วก็สิ่งที่ได้มากกว่านั่นก็คือในส่วนของ แอร์ตรงคอนโซลกลางหรือว่าแอร์เสาเราเรียกว่าแอร์สามโซนนั่นเอง แล้วก็สามารถที่จะปรับแบบดิจิตอลด้วยนะ นี่ครับท่านผู้ชมตรงคอนโซลกลางครับตากล้องมันจะมี มันจะมีการปรับที่เป็นดิจิตอลอยู่ตรงนั้น ถ้าเราเปิดนะ แต่ตอนนี้คือเราไม่ได้ติดเครื่อง แต่ก็เป็นออปชันที่ตอบโจทย์เมืองไทยเมืองร้อนได้อย่างยอดเยี่ยมเลย มีแอร์เสากลางนะด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ตรงกลาง ส่วนที่นั่งข้างใน ความกว้างก็ใกล้เคียงกันประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรภายในนะ ก็ถือว่ามิติตัวรถใกล้เคียงกันอ่ะโอเคครับ ต่อมามาดูส่วนของถังน้ำมัน ถังน้ำมัน จะอยู่ทางด้านขวาทั้งคู่ ความจุก็ประมาณ หกสิบห้า ลิตรทั้งคู่ อ่ะทีนี้เรามาดูส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายเริ่มจาก สองหนึ่งหนึ่ง ก่อน สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ยจะเป็นไฟไฟท้ายที่เป็นไฟเบรก เป็น แอล อี ดี นอกจากนั้นเป็นหลอดไส้ เขาเรียกว่าเป็นไฟ multi-reflector แล้วก็มีแบตคำว่า อี สองสามศูนย์ แล้วก็คิ้วโครเมียมลากยาวไปจนถึง ด้านซ้ายมือสุด ไฟเบรกที่สามอยู่ตรงกลางนี่ครับ แล้วก็มีคำว่า สองจุดห้า สองจุดห้า คือความจุของเครื่องยนต์นะ โครเมียม แล้วก็ park sensor ด้านหลัง สี่ จุด ไฟถ้อยเสียเดียวเอ้ยออกคู่นะครับ ถ้าเป็น E E E สองสามศูนย์ จะออกคู่ จะหล่อกว่าในส่วนของตัว เอ เอ็ม จี สิ่งที่ต่างนั่นก็คือ ไฟเบรกตัวที่สาม สองหนึ่งสอง จะไม่มี แล้วก็ไฟท้ายของ สองหนึ่งสอง เนี่ย จะเป็นไฟเกือบ แอล อี ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มีแค่นิดเดียวที่เป็นไฟถอยตรงนี้ นอกจากนั้นเป็น แอล อี ดี หมด แล้วก็โคมไฟ ของ แอล อี ดี จะให้ลำแสงที่ส่องสว่างสวยงามมากกว่า และคิ้วโครเมียมสำหรับ เอ เอ็ม จี จะไม่มี แต่ถ้าเป็น เป็นตัวอวังกาศเนี่ยจะมีคิ้วโครเมียมตรงกันชนเห็นไหม อันนี้ไม่มีนะ แต่เซ็นเซอร์เข้ากันนี่คือ สี่ จุด แล้วก็แบตตัวนี้จะเป็น อี สองห้าศูนย์ CDI อ่ะส่วนคิ้วโครเมียมตัวนี้ก็คาดคล้ายๆกัน นี่ก็คือความแตกต่างอ่ะส่วนการบรรทุกสัมภาระก็บรรทุกถุงก๊อฟได้ประมาณ สอง ถุงเช่นเดียวกัน ใกล้เคียงกันประมาณสัก ห้าร้อยยี่สิบ ลิตร อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปจุดเด่นให้รู้ว่ามันต่างกันยังไง ก็แน่นอนครับ สองหนึ่งหนึ่ง เนี่ย E สองสามศูนย์ อวังกาศเนี่ย อายุมันเก่าเพราะว่าปีมันปี สองพันเจ็ด แต่ว่ามันได้ในส่วนของงบประมาณที่อยู่ในประมาณสัก สามแสน กลางๆ คุณก็ได้ขับรถเบนซ์ E-Class แล้ว นี่คือจุดเด่นข้อที่หนึ่งก็คือราคาต่ำกว่า ต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง จุดเด่นที่สองก็คือคุณได้เครื่องยนต์ วี หก เป็นเบนซินนะ วี หก สองร้อยสี่ แรงม้า ตัวนี้นี่ขับเดินทางไกล มันจะแซงดี มันจะแรงอัตราเร่งจะดีมาก แล้วก็ความเงียบความนิ่งของมัน ถือว่าสุดยอดมาก แล้วก็ภายในลายไม้ Black Bird Eye Maple ตลอดจน แอร์ สาม โซน คุณก็จะได้ออปชั่นที่มากกว่าตัว เอ เอ็ม จี และอันที่สามก็คือ ความคลาสสิก หรือว่าความร่วมสมัย หน้าธนูนี่เป็นยอดนิยมของยุค สองหนึ่งหนึ่ง ถ้าวันนี้นะคุณไม่เคยขับ คุณไม่เคยครอบครองเนี่ย ถ้าคุณได้เป็นเจ้าของมัน รับรองว่าคุณจ่ายแสนได้ของมูลค่า สี่ ล้านแน่นอนอ่ะทีนี้มาดูส่วนของดีเซล จุดเด่นของดีเซลนะ E สองห้าศูนย์ CDI AMG W สองหนึ่งสอง แน่นอนครับ ตัวถังมันเป็นตัวถังใหม่เพราะว่ามันเป็น All New ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของความทันสมัยความใหม่ และอันดับที่สองก็คือคุณได้เครื่องยนต์ดีเซล ดีเซลเนี่ยมันจะประหยัดน้ำมันประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ดีเซลแรงบิดสูงในรอบต่ำ อัตราเร่งดี ประหยัดดี แล้วก็คุ้มค่าในระยะยาว ถ้าคุณต้องการขับรถเบนซ์ที่มีอายุ สิบ ปีขึ้นไปนะ คุณสามารถที่จะใช้ดีเซลได้ นอกจากนั้นคุณก็จะได้ความหล่อกว่า เพราะว่า เอ เอ็ม จี เนี่ย หล่อมาตั้งแต่เกิดหล่อมาตั้งแต่เยอรมันเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันชนหน้ากันชนท้าย สเกิร์ตรอบข้าง ภายใน เอ เอ็ม จี พวงมาลัย เอ เอ็ม จี ช่วงล่าง เอ เอ็ม จี คุณจะได้ความหล่อความเท่กว่านั่นเอง และอันดับที่สามนั่นก็คือ ความคุ้มค่าทางด้านราคา จากแดงกว่าสี่ล้านวันนี้ก็ราคาไม่ถึง เจ็ดแสน บาท หกแสน กลางๆ ก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของได้แล้วอ่ะทีนี้ผมจะมาแนะนำราคานะ ถ้าหากว่าคุณจะเล่นคุณควรจะเล่นประมาณเท่าไหร่ ในตลาดมีประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน ถ้าสภาพดีๆนะ เราว่ากันที่ สามแสน ถึง สี่แสน แต่ถ้าเป็นรถที่โทรมๆ รถที่สภาพไม่ค่อยดีเนี่ย เราก็ไม่ค่อยแนะนำและคันนี้เนี่ยเลขไมล์ก็ประมาณแสนนิดๆเท่านั้นเอง ส่วนคันนี้ในตลาดก็มีตั้งแต่ประมาณ ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน เช่นเดียวกัน ถ้าสภาพไม่ดีส่วนใหญ่ก็จะต่ำกว่า ห้าแสน และส่วนใหญ่เป็นรถเป็นรถปี สองพันสิบ ลงไปนะครับ จะเป็นเบนซ์ศูนย์ไทย ซึ่งจะไม่ค่อยมีดีเซล ส่วนใหญ่จะเป็น E สองร้อย และก็ E สองร้อย E สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ ซึ่งตัวเล่นคือตัว E สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ ตัวนี้ถ้าคุณชอบนะ เลือกรถสวยๆในราคาประมาณ หกแสน ถึง เจ็ดแสน จบ และรุ่นนี้ เลือกรถสวยๆ สามแสน ถึง สี่แสน จบ แต่สำหรับคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วอยากจะมีรถเบนซ์ ไม่ว่าจะเป็น W สองหนึ่งสอง หรือ W สองหนึ่งหนึ่ง วันนี้ผมก็จะช่วยแนะนำราคาให้คุณนะ คันนี้ผ่านการทำสปาพรีเมียมมาหมดทุกขั้นตอนแล้ว สปาพรีเมียม สี่ ขั้นตอนผ่านแล้ว แล้วได้ในส่วนของยางมิชลินด้วย คุณซื้อไปทำอะไรเลยเพราะรถคันนี้ ผ่านการสปาผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจาก Benz VIP ทุกขั้นตอนแล้ว จริงๆนะถ้าหน้าหน้าร้านเนี่ยมันจะมีราคาพิเศษอยู่นั่นก็คือการการันตี หนึ่ง ปีฟรีค่าซ่อม การันตีอะไหล่ A ถึง Z อยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ผมจะไม่ขายราคานี้ ผมจะราคา สามแสนสามหมื่น ห้าพัน บาท สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คุณเอาไปใช้ได้เลย ไม่มีการการันตีนะ เอาไปโอนเอง เอาไปใช้ได้เลย คุณซื้อรถสภาพแบบนี้ เราจะตรวจสอบ เราจะ recheck ด้วยคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์สตาร์ให้อีกครั้งหนึ่ง แสนสามหมื่นห้าพัน บาท เอาไปขับหล่อๆได้เลย ส่วนคันนี้ คันนี้เหมือนกัน ผ่านทุกขั้นตอนมาหมดแล้ว แล้วเลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้ก็ขายเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ทั้งสองคันนี้ไม่มีการการันตี หลังการขายเครื่องเสียเกียร์พังช่วงหลวม คุณ ไม่สามารถที่จะเคลมได้ แต่ถ้าหากว่าการเคลมได้คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่ง ปี ขึ้นอยู่กับว่าคุณแบบไหน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่ง ปี ส่วนคันนี้ผมนะย้ำอีกทีก็คือ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ไม่มีการันตี คันนี้ผมเชื่อว่าคุ้มค่ามากที่สุด และถ้าหากว่าอยากจะเป็นเจ้าของก็ติดต่อมาที่ Benz VIP ซอยรามอินทรา เก้าสิบสาม กรุงเทพมหานคร เปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า Benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา Benz VIP ช่วยคุณนั้นมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ